สวัสดีค่ะ ช่องบ้านริมนาชาแนลนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู การเลี้ยงไหมนะคะนี่การ เก็บใบหม่อนไปให้ไหมกินนะคะเนี่ยยายกำลังเก็บใบหม่อนอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ไอ เลี้ยงไหมนี่เป็นอาชีพเสริมที่ดีนะคะนี่ อาชีพเสริมที่ดีค่ะกับการ ถ้าใครที่ทอผ้าไหมนี่ถ้าอยาก ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะไม่ต้องมีต้นทุนเยอะเนี่ยคือต้อง ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะเนี่ย เพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยใน เส้นไหมนี่ทีนี้ คุณภาพของไหมนี่ไหมบ้านจะจะดูสวยนะคะสวยแล้วก็ จะ มีคุณค่ากว่า ไหม ถ้าเป็นถ้าเป็น ไหมพุ่งนี่ ถ้าถ้าเป็นไหมพุ่งนี่ใช้ไหมบ้านจะดีที่สุดเลยค่ะเพราะมัน เส้นมันจะใหญ่แล้วก็ มันจะสวยด้วยค่ะ ถ้าไม่มีเยอะก็ขอให้มีแค่ไหมไอตัวพุ่งนี่มา มาทอนี่จะช่วยในการทอผ้าไหมได้เยอะเลยค่ะนี่สวยด้วย ค่ะก็อยากให้ มาถ้าใครที่มองหาอาชีพเสริม ที่เราอยู่กับบ้านนะคะโดยที่ไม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 ่ ไม่ต้องไปไหนคือ ทำนาแล้วก็หามองหาอาชีพเสริมอาชีพนี้ก็ดีค่ะนี่อาชีพ เลี้ยงไหมนี่ เลี้ยงไหมทอผ้าไหมนี่ดีเหมือนกันค่ะดี หรือถ้าไม่ทอเราก็จะขายเป็นเส้นไหมก็ได้ค่ะนี่ยายแกอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนี่แกเก็บผ้า ใบหม่อน แกเก็บใบหม่อนได้ พอกินเลยค่ะนี่เก็บได้เยอะของแกแล้วนี่ อ่ายายค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะพาไปดูตัวไหมนะคะเนี่ย ค่ะวันนี้เป็นวันที่สองของ ไหมสุกนะคะเนี่ยวันนี้ สุกหมดเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ให้มาดูใกล้ๆค่ะ เป็นอาชีพเสริมที่น่าทำมากนะคะเนี่ยเลี้ยงไหมเนี่ย อ่า อันนี้ก็จะ หลังจากนี้ก็จะเป็นการเก็บไหมเข้าจอแล้วก็จะให้เขาชักใยนะคะเนี่ย ไหมรุ่นนี้จะสมบูรณ์มากเลยค่ะนี่จะไม่มีตัวตายเลย คุ้มค่ากับการเลี้ยงเลยรุ่นนี้ไม่มีตายค่ะ เพราะว่าเขาจะแข็งแรงมากเลยการดูแลดีด้วย นี่ค่ะ วันนี้แทบจะไม่มีตัวดิบให้เห็นเลยนี่ตัวสุกล้วนๆเลยค่ะนี่ นี่ค่ะสุกล้วนๆนะ อันนี้ผ่านการเก็บมาแล้วนะนี่ เก็บแต่เช้า เป็นอาชีพเสริมที่น่าทำอยู่ค่ะเพราะว่า มันไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เป็นอาชีพเสริมเราเอาเวลาว่างมาทำค่ะนี่ ต่อรุ่นต่อรุ่นเราก็ได้ไหมเยอะอยู่ ถ้าจะขายก็ได้ ก็กิโลละสองพันกว่าค่ะมันถ้าถ้าสิบกระด้งนี่จะได้อยู่กิโลกว่า ก็จะได้ประมาณสองพันกว่าค่ะเป็นอาชีพเสริมที่ แล้วเราขายดักแด้ดักแด้เราก็ขายได้ค่ะ ดักแด้นี่กิโลละอยู่นี่ขายกิโลละร้อยเองค่ะเนี่ยไม่แพง เรา เราขายได้หลายอย่าง ก็ เวลาว่างเราก็ทำไปค่ะทำแล้วก็มีความสุขอยู่ เพราะว่า มันเคยเลี้ยงนะ นี่ค่ะมาดู อันนี้ผ่านการเก็บมาแล้วนี่เราจะเก็บใส่จอฝั่งนู้นกัน อืม ก็จะมี ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งก็รุ่นนี้จะเยอะหน่อย รุ่นนี้ก็นอนสามอยู่นอนสามนี่ มีอยู่เจ็ดแปดกระด้งแล้วคาดว่าจะจะประมาณสิบกว่ากระด้งนะคะสิบห้าหรือสิบหกกระด้งเลยงวดต่อไปเนี่ย ใบหม่อนเราจะจะเป็นใบหม่อนใหญ่ก็เลยเก็บไม่ยากค่ะเดี๋ยวจะ พาไปดูสวนหม่อนนะคะสวนหม่อนนี่ สวนหม่อนที่เราเก็บเป็นใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ค่ะกดติดตามให้ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้ามีอาชีพดีๆหรือมีอะไรเราจะ มาลงคลิปให้ดูอีกนะคะสวัสดีค่ะ อ่านี่จะพาทุกท่านมาดู การสาวไหมนะคะนี่สาวไหม
Những sợ sáng khơi kháng nó qua nó.
สมัยโบราณนะคะนี่มาดูเลยค่ะนี่
Cắt so.
นี่ค่ะ
Thế à, cắt so thì mình lấy hả?
อ่านี่คือการสาวไหมสมัยโบราณนะคะนี่
Là qua
ยายอาจจะสาวไหมนะคะกดติดตามให้ด้วยค่ะกด
anh bốt khá bóng nâng lại này.
ติดตามด้วยค่ะถ้ามีคลิปใหม่ๆก็จะลงให้ท่านดูอีกนะคะนี่
À, bốt như đạp
นี่คือขั้นตอนการสาวไหม
bốt nâng.
ที่จะไป ทำผ้าไหมนะคะต้ม
Bữa đó xe xe nghe bữa cái bữa đó. Canh canh.
อ่านี่คือ เขาจะเอาไหมหัวออกแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ ค่ะวันนี้จะพามาดูดักแด้นะคะนี่ดักแด้ หลังจากที่สาวไหมก็จะมีดักแด้ค่ะนี่ ดักแด้ตรงนี้ก็ประมาณ นี่ค่ะ ดักแด้ก็ประมาณ สองกิโลเห็นจะได้นะคะนี่สองกิโลเห็นจะได้ค่ะ อันนี้ถ้าเราจะเอาไว้กินก็ได้นะคะนี่เอาไว้ขายก็ได้แต่อันนี้มีคนจองไว้แล้วนะนี่ อยากให้รู้ว่าไอการเลี้ยงไหมนี่มัน มันก็ดีค่ะมัน แม้แต่ดักแด้ก็ขายได้นะคะนี่อย่าว่าแต่เส้นไหมเถอะ ผ้าไหมดักแด้ หรือเส้นไหม หรือใบหม่อนนี่ขายได้ทั้งนั้นเลยค่ะนี่ ถ้าไอใบหม่อนถ้าเราถ้าเราไม่เลี้ยงไหมนี่เราก็สามารถขาย ให้กับคนที่เขาเลี้ยงไหมได้ค่ะเพราะว่าอาชีพนี้ในหมู่บ้านเขาก็เลี้ยงกันเยอะนะคะนี่ อาชีพเสริมค่ะอาชีพเสริมของการเลี้ยงไหมนี่ก็เลี้ยงกันเยอะค่ะนี่อันนี้เป็นดอกแด้นะคะนี่ ค่ะเดี๋ยวเออเอขั้นตอนต่อไปจะพาไปดูเอ การสาวแล้วก็ เอ ไหมช่วงไหมสุก ไปดูวงจรของ ตัวไหมค่ะว่าเขา กว่าเขาจะเป็นเส้นไหมนี่เขายังไงบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ